วัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูข้าวครับ ข้าวที่ปลูกไว้ครับมา บ้านต่างจังหวัดนะครับ มาหา คุณแม่ครับ อันนี้คุณแม่ที่อยู่บ้านครับต่างจังหวัด ครับ มาเที่ยวบ้าน พาทุกท่านมาชม ท้องไร่ท้องนากันครับ ตรงนี้ ข้าวกำลังเหลืองเลยครับ ที่จะเกี่ยวได้แล้ว ใกล้เกี่ยวได้แล้วครับเนี่ยเก็บเกี่ยว มีเสียงฟ้าร้องคืนๆด้วย เดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินชมกันนี้ต้นกล้วย ต้นกล้วยต้นไผ่ครับไผ่ที่กินหน่อครับ มีหน่อ บรรยากาศดีครับท้องทุ่งนา มีต้น อินทนิลกำลังออกดอกเลย สวยครับต้นอินทนิลดอกสวยครับ อันนี้ข้าวล้ม ลมพัด ล้ม ฟ้าร้องไกลๆครับ ต้นข้าว ด้านนี้ ต้นข้าวเหลืองไม่ค่อยล้มครับตรงนี้ งามดีครับ เดินทางกลับ คลิปนี้พาทุกท่านมาเดินชมทุ่งนาต่างจังหวัด ข้าวเหลืองอลามที่จะเป็นเกี่ยวแล้ว สำหรับคลิปนี้ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ